เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจ ผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้เรียน และนักเรียนโรงเรียนเอกชนนอกระบบทุกประเภท ทั่วประเทศครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกและพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายมณฑลภาคสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน นางสาวจุลดามีจุล ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ นายชัยนรงค์กัจฉปานันท์ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นายพรชัยพิสารสิทธิกุล นายกสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทยผู้รับใบอนุญาต ผู้บริหาร ครูผู้สอน และนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเข้าร่วมในพิธี ณ หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการ โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้รับใบอนุญาต ผู้บริหาร ครูผู้สอน และนักเรียนโรงเรียนเอกชนนอกระบบทุกประเภททั่วประเทศ และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนเอกชนนอกระบบทุกประเภททั่วประเทศ ในด้านการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และเพื่อร่วมประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษาเอกชนนอกระบบทุกประเภททั่วประเทศ ให้เป็นที่รู้จักสู่สาธารณชน สำหรับการจัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้เรียนและนักเรียนโรงเรียนเอกชนทุกประเภททั่วประเทศครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ประกอบด้วยพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติสถานศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีมอบรางวัลเกียรติคุณให้กับผู้บริหาร ครูผู้สอน นักเรียน และพิธีมอบประกาศนียบัตร นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบทุกประเภททั่วประเทศ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด คน
เพื่อจะเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรต่างๆในระบบการศึกษานอกระบบนะครับทุกประเภท รวมรวมไปถึงการที่จะมีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรเหล่านี้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยในในปีนี้นะครับที่ภายใต้ ท่านรัฐมนตรีท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ยท่านก็มีนโยบายที่จะมีแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องของเรียนดีมีความสุข ว่าจะทำยังไงสถานศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือผู้เรียนจะมีความสุขในสถานศึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ต้อง มีแนวทางที่จะปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐหรือโรงเรียนของภาคเอกชนนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับ anywhere anytime คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานโยบายเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะสามารถเสริมศักยภาพของสถานศึกษาเอกชนได้ทั้งสิ้นครับคือจริงๆเนี่ย โรงเรียนเอกชนนอกระบบเนี่ยมีความคล่องตัวมากที่ที่เขาจะสามารถยืดหยุ่น แล้วก็ปรับตัวนะครับเนื่องจากว่าความไม่ไม่ตายตัวของของหลักสูตรเนี่ยนะครับเขาจะสามารถผลิตซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยเนี่ยได้อย่างมากซึ่งตรงส่วนนี้นะครับทางสช.ก็เล็งเห็นทางกระทรวงศึกษาธิการก็เล็งเห็นนะครับแล้วเราก็คิดว่าเราจะมีแนวทางอย่างแน่นอนที่จะสนับสนุนให้ในเชิงนโยบายครับ